หัวข้อวันนี้เปิดหัวคลิป สาม วินาทียังไงให้คนหยุดดู พี่บ่าวเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับพี่น้องครีเอเตอร์ทุกคน เพราะว่าทุกคนก็ต้องทำคลิปอยู่แล้ว มาดูพี่บ่าวเคยบอกไปแล้วนะ ลักษณะการทำงานของ เอ ไอ เนี่ย เวลาเราทำคอนเทนต์โพสต์ลงไป เอ ไอ ก็จะแนะนำงานของเราเนี่ยไปที่ผู้ติดตามหรือว่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์ของเรา แล้วลักษณะคนใช้เฟซหรือว่าคนที่ดูเฟซเวลาเขาเข้ามาใช้เนี่ยเขาก็จะเลื่อนหน้าฟีดนะโพสต์ไหนที่เขาสนใจ ฟังแล้วได้ประโยชน์ช่วยแก้ปัญหาให้เขา เขาก็จะหยุดดู ถ้าโพสต์ไหนที่ไม่สนใจก็เลื่อนผ่าน ดังนั้นเราต้องทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ คนดูได้รับประโยชน์นะ แต่มีอีกอย่างที่สำคัญมาก คือการเปิดหัวคลิป สาม วินาทียังไง ให้คนเกิดความสนใจแล้วก็หยุดดูคลิปของเรา แม้ว่าคลิปที่เราทำเนื้อหาดีมีประโยชน์ แต่พูดเปิดหัวยาวมาก ข้อความไม่ดึงดูด ภาพที่นำมาประกอบไม่น่าสนใจ ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะเลื่อนผ่าน ดังนั้น สาม วินาทีแรกจึงมีความสำคัญมาก เราต้องหยุดนิ้วเขาให้อยู่ สำหรับคลิปที่เราจะทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคลิปแนวไหนก็ตาม อย่าพูดเกริ่นนำ ช่วงเปิดหัวเนี่ยยาวมาก นี่พี่บ่าวไปเอาตัวอย่างมา เขาทำคลิปเกี่ยวกับอาหาร ข้อความที่เขาพูดช่วงแรก สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวอร่อยอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเอจะมาทำแกงไก่สูตรโบราณ สูตรที่ทำวันนี้เป็นสูตรของคุณยาย วัตถุดิบที่ใช้ก็หาไม่ยาก ทำเสร็จแล้วได้รสชาติที่อร่อย ก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ โอ้โห คนเลื่อนผ่านตั้งแต่สวัสดีแล้วค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเข้ามาดูเนี่ย เขาไม่รู้จักเรา และเขาไม่ได้อยากรู้จักเราด้วย ไม่ต้องแนะนำตัว บอกไปเลย เราจะให้เขาดูอะไร เช่น แกงไก่สูตรโบราณ หน้าตาน่ากินแบบนี้ วิธีทำง่ายมาก ไปดูกันเลยค่ะ เข้าวิธีการทำเลย สำหรับคนใหม่นะ ทำแบบนี้ อย่าเกริ่นนำยาว และเราต้องทำคลิปเปิดหัวยังไง มาดู องค์ประกอบ สาม สิ่งช่วงเปิดหัวคลิป หนึ่งก็คือเสียงพูดหรือว่าเสียงบรรยาย สอง ข้อความที่ใส่ สาม คลิปตัวอย่างประกอบ ภาพตัวอย่างจากในคลิปที่เราเอามาใส่ด้านหน้า มาดูทีละหัวข้อ เสียงพูดเปิดหัว ต้องมีความกระชับได้ใจความ มีเอกลักษณ์ชวนให้ติดตาม ถ้าหากว่าคลิปของเราใส่เสียงเพลง เลือกเสียงเพลงที่ติดหู แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง ทีนี้มาดูสคริปต์ตัวอย่างที่พี่บ่าวทำไป คลิปนี้มีคนดูเกือบ สิบ ล้าน สามชั้นทอดน้ำปลาสูตรใหม่ ทำง่ายไม่ต้องใช้น้ำมัน ดูดูพี่น้องดู ไอ้ย่า น่ากินอย่างแรง พี่น้องดูภาพประกอบได้ หมูสามชั้นอยู่ในกระทะ เทน้ำเปล่าใส่ลงไป ตรงกับที่บอกเมื่อกี้ว่าไม่ต้องทอดด้วยน้ำมัน คนก็จะเกิดความเอ๊ะ เมนูทอด แต่ทำไมใช้น้ำเปล่า ภาพต่อมา ตักหมูที่ทอดสุกแล้วขึ้นมา คนดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากิน แล้วเราก็เข้าวิธีการทำเลย พอคนเห็นเปิดหัวช่วงแรกเป็นแบบเนี้ย เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูว่าวิธีการทำยังไง ออกมาน่ากินแบบนี้ นั่นคือเสียงพูดเปิดหัว ต่อมาก็คือตัวหนังสือ ตัวหนังสือเนี่ยต้องมีความโดดเด่นนะ ใส่ข้อความสั้นๆ ดึงดูดสายตา หรือคำถามที่กระตุ้นชวนให้ติดตาม การใส่ตัวหนังสือเนี่ยก็จะมีความสำคัญมาก สมัยก่อนเราจะเห็นได้ชัดจากหนังสือพิมพ์ เขาจะเอาส่วนที่เป็นไฮไลท์ ข่าวดัง ข่าวใหญ่ที่สุด น่าสนใจที่สุด มาพาดหัวเอาไว้หน้าแรก พอเราอ่านพาดหัวปุ๊บ ก็อยากรู้รายละเอียดเพิ่ม และเขาก็เขียนว่าอ่านต่อหน้าสอง หน้าสิบห้า หน้าสิบหก เราก็เปิดตามไปอ่าน นี่ก็เป็นการใช้ข้อความดึงดูดให้คนเนี่ยอยากจะดูต่อ ต่อมาภาพประกอบจากเนื้อหาคลิปของเรา เราก็ต้องเลือกส่วนที่ดีที่สุดนะ น่าสนใจที่สุด น่าตื่นเต้น ลุ้น ตลก เรียกว่าคลิปที่เราทำมาเนี่ย ช่วงไหนที่เป็นไฮไลท์ ก็เอาส่วนนั้นแหละ มาทำเป็นช่วงเปิดหัวคลิปนะ แล้วก็ให้มีความกระชับ ถ้าเป็นคลิปreels แนะนำเลยว่าช่วงเปิดหัวเนี่ย สามถึงห้า วิ ถ้าเป็นคลิปยาวนะ ห้าถึงสิบ วิได้ แต่ช่วงเริ่มต้นย้ำอีกครั้งว่าเราต้องทำให้กระชับ ทีนี้มาดูการเอาเนื้อหาจากไฮไลท์ในคลิปเนี่ยมาใช้เป็นตัวอย่าง เราจะเห็นได้จากตัวอย่างหนัง เขาก็จะตัดเอาส่วนที่น่าสนใจ น่าตื่นเต้นจากเนื้อหาเนี่ยมาโฆษณา ทำให้เราเนี่ยพอดูโฆษณาปุ๊บก็อยากจะไปดูหนังเรื่องนั้น ดังนั้นเราก็เอาแนวคิดนี้แหละมาทำเป็นคลิปช่วงเปิดหัว เป็นเหมือนหนังตัวอย่างให้กับคลิปของเรา เพื่อดึงความสนใจตั้งแต่คนเห็นภาพแรก เรียกว่า สาม วินาทีเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต้องหยุดมือไม่เลื่อนผ่าน แล้วได้ดูเนื้อหาของเรา พี่บ่าวจะบอกตัวอย่างในการทำให้ พี่น้องทำคลิปเกี่ยวกับอะไร พี่น้องก็ไปดูช่องใหญ่ๆเลย ว่าเขาทำคลิปเปิดหัวยังไงให้น่าสนใจ แต่เราเป็นผู้เริ่มใหม่ ให้เราทำช่วงเปิดหัวที่กระชับหรือว่าสั้นน้อยกว่าช่องใหญ่ๆที่เขาทำ เราสามารถดูช่องของเขาเป็นตัวอย่างได้ นี่ก็เป็นเรื่องของการทำช่วงเปิดหัวคลิปนะ สาม วินาทีแรกให้น่าสนใจ ถ้าหากว่าพี่น้องมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก พี่น้องจะเกิดความเข้าใจมากขึ้นในการทำคลิปหรือว่าทำช่อง พี่น้องไปดูคลิปแรกเลย ในคลิปแรกเนี่ยพี่บ่าวก็จะรวบรวมเนื้อหาที่มีความสำคัญมาก และก็วิธีการที่ทำให้พี่น้องเนี่ยทำคลิปทำช่องแล้วประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดไม่ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ พี่น้องก็ไปดูคลิปแรกชื่อว่า ครีเอเตอร์มือใหม่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ขอให้พี่น้องครีเอเตอร์ทุกคนประสบความสำเร็จสู้ๆครับ